เอาซิงเกอร์แท้ครับตัวนี้ เก่าๆแบบนี้ชอบเลยมาเลยครับมาเลยนี่ นี่เก่ามากแล้วครับนี่ดูดูสีนะครับ สีออกหมดแล้วเนี่ย นี่โอ๊ยหนักครับ ตัวนี้ซิงเกอร์แท้เลยครับ สงสัยช่างยังไม่เกิดนะครับตัวนี้ นี่โอ้ยหนักมาก ดูล้อครับนี่ หนักครับ จากเก่านี้ถ้าซ่อมดีๆเย็บสวยนะครับฝีเข็มสวย นี่ดู ข้างในนะครับ นี่ หลายปีไม่ได้ใช้หลายปีแล้ว ก็เดี๋ยวล้างเครื่องก่อนครับต้องล้างแล้วตอนนี้ ต้องล้าง เนี่ยใยแมงมุมเต็มเลยครับข้างใน มีดินเหนียวด้วยมีแมงเอาดินเข้าไปทำรังนะครับ ล้างก่อนอ๋อมีไข่จิ้งจกด้วยนี่ มีไข่จิ้งจกอยู่ข้างในด้วยครับนี่ หลายใบเลย ครับ เดี๋ยวล้างก่อน ดูสีหลุดหมดแล้วเนี่ยครับดูนะครับพื้นเนี่ยดูสี สนใจติดต่อมานะครับ ซ่อมจากเก่าใหม่ซ่อมได้นะครับโอเคขอบคุณครับ